สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว gift card ที่ผมได้เติมไปนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ผมขอเปิดหน้าตา gift card ให้ทุกคนดูก่อนนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ gift อันนี้นะครับ gift card Roblox ทีนี้ผมจะเปิดเป็นรูปให้ดู อันนี้จะเป็นของอังกฤษนะคะ แต่ผม search แบบไทยไม่เจอก็ประมาณนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 750 กับหรือ 3 หรือไม่ก็ 300 บาทนะครับ ถ้าอันนี้คือผมเติม 750 จะได้ 2,126 Robux มา ส่วนถ้าเติม 300 บาทจะได้ 800 Robux มา และถ้าเราเติมตามเดือนเราจะได้ item แต่อันนี้ผมมารีวิวตอน 25 ธันวาซึ่งผมใส่ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิว item ให้นะครับ โอเค สิ่งต่อไปนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์อันนี้นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง www.roblox.com แล้วก็ทับ redeem นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะคะที่ผมพิมพ์ แล้วก็เราจะได้อันนี้ แล้วทีนี้เราก็เอาโค้ดมาใส่ของผมเป็น ไม่ใช่ RI แล้วก็เครื่องหมายลบ BRXW -0 BTU -634Y -ZQ 8E โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตรวจสักพักหนึ่งนะครับ RI ลบ BRXW ลบ OBTU ลบ 634Y แล้วก็ลบ ZQ8E ทีนี้ก็ให้ทุกคน redeem นะครับ และทีนี้เดี๋ยวรอโหลดนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ 20 ได้ 2,000 มานะครับ เดี๋ยวผมขอ refresh ก่อนอ๋อ convert to Robux โอเค นี่ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวเข้าไปในนี้ก่อน discover แล้วก็ ตอนนี้ผมมี 2,349 Robux แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ gift card ก็ผมขอให้ rate คะแนน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ Buy Robux ที่ใกล้เคียงกับ 2,100 Robux ที่สุดก็จะได้อันนี้ อันนี้นะครับ มันก็เท่ากับ 19 19คูณ30 มันเท่าไหร่แป๊บนึงนะครับ Calculator 19คูณ30เท่ากับ 570 และทีนี้อีก 400 Robux อีก 400 Robux 4 4 ดอลลาร์ 30คูณ4โอ้120ใช่ ผมขอให้ rate ของ gift card นะครับ ทั้งหมด 10 คะแนนเต็มนะครับ แล้วเราจะได้ item ด้วยนะครับ ผมขอบอกเลย ก็ประมาณนี้นะครับแป๊บนึงนะมันเป็น โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปอันนี้เป็นคลิปสั้นๆในการรีวิวนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวก็ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้าสำหรับคลิปต่อไปนะครับ ใครอยากให้ผมรีวิว game pass อะไรอยากให้อัดแบบต่างๆ อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามไปดูวิธีเล่นนะครับ แล้วก็แบบสอนแบบพวกแบบสอนวิธีเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ใครอยากให้ผมแบบรีวิว game pass ไหนที่ผมแบบอยากให้ผมให้คะแนนอะไรก็ฝากคอมเมนต์มาในคอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามรีวิวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ